อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่ง และเลือกทั้งหมดเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤตนะครับ คลิปนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำเทคนิคการใช้ฟันรองแบบง่ายๆอย่างถูกวิธี แล้วก็ตั้งทรงให้ทุยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เวลาเราไถอย่ามุดลงไปนะครับ ถ้ามุดลงไปมันก็จะมุดเข้าไปลึกเกินไปนะครับทำให้กรอบทรงด้านบนลงมาปกแล้วก็หนาปึกซึกมากเกินไปนั่นเองนะครับ <laughs> คือค่อยๆสะบัดเงยขึ้นไปนะครับแหงนออกตามแนวโค้งของศีรษะนะครับ เพื่อให้ความทุย พอเสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ หวีนะครับ ขนานไล่ขึ้นไปนะครับ โค้งกลับขึ้นไปนะครับ เวลาเราหวีลงนะครับ อย่าสับลงไปลึกนะครับ ถ้าสับลึกมันก็จะมีกะลาครอบหรือว่าผมข้างบนลงมา คลุมมากเกินไปนั่นเองนะครับ นี่ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็สะบัดแนวเดียวกันนะครับ ก็คือสะบัดข้อมือหงายออกมาข้างหลังนะครับ เป็นลักษณะวงกลมออกนะครับ เราสามารถสะบัดปัตตะเลี่ยนได้บ่อยๆ หรือ เราใช้คู่กับหวี ค่อยๆเคลียร์ขึ้นไปตามแนวของความทุย เพื่อให้ทรงของเขาดูคมชัดลึกนวลเนียน ไม่มีขอบเส้นหรือว่ารายผม เวลาที่เราใช้ฟันรองนะครับจะสังเกตดูว่าถ้าเราไม่เคลียร์ให้สะอาดนะครับ เขาจะเป็นเส้นๆขนๆค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราเคลียร์เพื่อให้ดูเตียนโค้งมนเกลี้ยงเกลาสะอาดนั่นเองครับ จะใช้เทคนิคค่อยๆไล่ขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือค่อยๆสะบัดไปพร้อมหวีก็ได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราสะบัด แบบไหนที่เราถนัดเราฝึกมาแบบไหนครับ เราสะบัดแบบนี้ก็คือเทคนิคขั้นสูงนะครับ จากล่างขึ้นบน เสร็จแล้วก็ลบเหลี่ยมลบมุมให้เรียบร้อยครับ สวยงามทุยนะครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤตก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย พบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ